อ้าววันนี้เรามาเรียนขลุ่ยกันนะครับ เรียนขลุ่ยเบื้องต้นกัน ผมออก Ep หนึ่ง ไปแล้วนะครับ กับขลุ่ยเบื้องต้น ครั้งที่แล้วผมให้เป่า long tone นะครับ คือโน้ตเสียงยาว ใช้โน้ตแค่ สาม ตัวคือซอลลาทีนะครับ เอามือซ้ายขึ้นบน long tone คือลมยาว เปรียบปรับเปลี่ยนตัวโน้ตด้วยนิ้ว วันนี้เอาอีก สี่ โน้ตนะครับ ฟา มี เร โด เอา สี่ นิ้วล่างนะครับ ไปจับนะครับ long tone เหมือนเดิม ปิดให้สบายๆนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ลมรั่ว ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ลมมันรั่วนะครับ พอได้แล้วเราลองยาวขึ้นนะครับ ไปสองรอบลมเดียว นะครับ ลมเดียว หลังจากที่เราเก่งแล้วนะครับ เราจะไล่ทั้งหมดเลยนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที เอาแค่ทีพอนะครับ โดยังไม่ต้องเล่นนะครับ จะได้มีนิ้วไว้ถือขลุ่ยนะครับ เริ่มนะครับจากโดนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่กลับนะครับ พอเริ่มแข็งแรงขึ้น ลองเล่นเร็วขึ้นนะครับ ลมเรายิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ เราก็จะเล่นได้ต่อเนื่องได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจเรื่องการระบายลมนะครับ อันนั้นเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ตอนนี้สร้างลมเราให้แข็งแรงนะครับ แล้วเป่าเป่าขลุ่ยออกมาให้เสียงให้ชัดนะครับ ตอนนี้เราเล่นแค่ออกเทปหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ง่ายๆ เพราะมันคือการฝึกขลุ่ยเบื้องต้นก่อนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วขึ้นสองรอบ วันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสร้าง step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งการ improvise แม้กระทั่งการดูโน้ต แม้กระทั่งการสร้างเพลงนะครับ เดี๋ยวต่อไปในเรื่องของดนตรี เราก็จะมาเสริมให้เรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะอิงในเรื่องของขลุ่ยเป็นหลักนะครับ เป็น instrument หลักนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเป่าขลุ่ยนะครับ อยากจะ test ขลุ่ยมาตรฐานขลุ่ยนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ เข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับ โอเคสำหรับ Ep สอง วันนี้นะครับ ฟามีเรโด ขอบคุณครับ